สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสมสมพาเที่ยวนะคะ คลิปนี้ต้องขออนุญาตน้องนุชดาวสาวเมืองคงนะคะ ขอเอาคลิปของเธอมาเผยแพร่ เพราะว่าน้องนุชดาวถูกกระทำจากผู้ที่ไม่หวังดีนะคะ สิ่งที่เธอได้ทำคลิปและตั้งใจทำคลิป นั่นก็เป็นความสุขของเธอ ไม่ว่าจะเป็นเธอหรือเราเมื่อทำคลิปทุกคนก็หวังที่ จะมี FC เข้ามาดู นะคะ แต่ก็มีการกลั่นแกล้งกันเกิดขึ้น ขอเธอค่ะ อย่ากลั่นแกล้งกันเลยนะคะ น้องนุชดาวก็มีภาระมากมาย เดี๋ยวเราจะไปฟัง น้องนุชดาวได้พูดถึงเรื่องที่เธอถูกกลั่นแกล้งยังไงบ้างนะคะ ลองไปรับชมรับฟังกันดู ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ที่เป็นกำลังใจให้กับสมสมพาเที่ยวนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องนุชดาวสาวเมืองคงด้วยนะคะ เธอเสียใจมากๆกับการถูกกลั่นแกล้งครั้งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะพี่น้อง
เราจะลงในวันนี้นะคะวันนี้เราจะขอ ประกาศแล้วก็แจ้งเตือนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับนุชดาวนะคะ ทุกคน คือ นุชดาวไม่แน่ใจนะคะว่าณตอนนี้ที่นุชดาวอัดคลิปนุชดาวยังมีสติครบหรือเปล่านะคะทุกคน แต่สิ่งที่เราอยากจะบอกว่าคลิปเมื่อเช้านะคะ ทุกคนที่นุชดาวได้เอาลงไปนะคะ ที่แบบได้พูดถึง การที่นุชดาวไปสมัครเรียนกศนนะทุกคนเนาะ ซึ่งนุชดาวเองก็ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่นะคะ ที่เราก็ได้แบบได้ไปศึกษาร่ำเรียนต่อที่ประเทศไทยนุชดาวเองก็แบบ ก็พูดถึงเนาะถ้าว่าคนลาวคนไหนที่อยากจะมาเรียนอยากจะมาศึกษา ก็สามารถมาสมัครเรียนที่กศนของประเทศไทยได้ใช่ไหมทุกคนซึ่ง หลังจากที่คลิปดังกล่าวได้ออกไปทุกคนซึ่งคนดูเยอะมากนะคะ ก็ต้องบอกว่า เป็นคลิปที่มีคนดูเยอะมากๆตั้งแต่นุชดาวเอาลงในหลายอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ แล้วคลิปนั้นนุชดาวก็ตั้งใจทำมากๆเพราะนุชดาวรู้สึกว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนุชดาวก็อยากเผื่อแบบมีคนเราหลายๆคนแบบอยากจะมาเรียนใช่ไหมทุกคนจะได้มาเรียนเหมือนกับนุชดาว แต่ปรากฏว่านุชดาวลงคลิปนั้นไปได้ประมาณ1ชั่วโมงคนดูประมาณ 15,000 ค่ะทุกคนซึ่งคลิปนุชดาวปลิวนะคะทุกคน ซึ่งคลิปนั้นที่นุชดาวเสียใจเพราะว่าอะไรทุกคนคือนุชดาวรู้สึกว่าเวลาที่นุชดาวพูดคลิปแนวการศึกษาไทยแบบดีๆหรือว่าแบบนำเสนออะไรเนี้ยคลิปนุชดาวมักจะปลิวในหลายๆครั้งมากๆซึ่งนุชดาวอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าการที่เราเป็นยูทูบเบอร์ความสุขของยูทูบเบอร์ก็คือการที่มี FC มาดูคลิปนั้นเยอะนะคะทุกคนนี่คือความสุขของเขาแต่ความทุกข์ของเขาคือ เวลาคลิปเขาโดนลบหรือว่าคลิปเขาแบบปิวอ่ะมันโคตรเสียใจมากทุกคน นุดาวแบบเสียใจแบบเสียใจมากค่ะทุกคนจนแบบทำตัวไม่ถูกเลย ทั้งๆที่คลิปนั้นน่ะนุดาวไม่ได้พูดในแง่ที่ไม่ดีเลยนะคะทุกคนนุดาวพูดแต่แบบการศึกษาไทยดีมากเลยนะอยากให้คนลาวเราแบบมาเรียนกันนะอะไรเงี้ย แล้วก็ขอบคุณถึงผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสเราเราก็พูดในแง่ที่ดีเนาะแต่นุดาวไม่รู้ว่า ใครมาแกล้งนุดาวหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน แล้วนุดาวก็สังเกตว่า เวลาที่แบบคลิปไหนนุดาวปังๆหรือแบบวิวเยอะๆ ก็จะโดนตลอดเลยนะคะซึ่งที่ผ่านมานุดาวก็ไม่เคยพูดเราก็เก็บความเสียใจไว้แบบไม่อยากบอก FC เนาะ จนกระทั่งวันนี้ค่ะทุกคนมันเป็นวันที่นุดาวแบบมีความสุขมากๆในการทำคลิปในวันนี้เพราะเรารู้สึกว่าเราอยากจะนำเสนอในประสบการณ์ที่เราได้ไปมาแล้วเราก็ได้รับโอกาสดีๆ เราก็อยากจะให้คนลาวที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสได้เรียนได้มาเรียนกันแต่ปรากฏว่าคลิปนั้นก็โดนอีกแล้วทุกคนซึ่งมันเป็นแบบ ทำให้เราเสียใจมาก เราไม่ได้แบบอยากจะมามีน้ำตาหรือว่าอะไรนะทุกคนแต่แค่จะบอกว่า นุดาวแบบทำ YouTube ความสุขของนุดาวคือมีคนมาดูคลิปนุดาวแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกัน แต่ความทุกข์ของเราคือแบบคลิปดีๆของเราแต่ละคลิปทุกคนโดนหมดเลยอ่ะโดยที่ YouTube แจ้งมาบอกว่า มีคนแบบไปแจ้งอะไรเงี้ยนะทุกคนนะคือนุดาวก็แบบ ในเนื้อหาคลิปนั้นไม่ได้มีการเอาหน้าคนอื่นมาใส่หรือว่า เอารูปใครสุขที่มี FC เข้ามาดูเราเราได้มีการพูดคุยกับ FC แล้วซึ่งคลิปล่าสุดอะนุดาวตั้งใจทำมากแบบตั้ง พูดในทิศทางที่ดีเพราะเราก็จะเข้าในสังคมที่แบบเป็นเด็กนักเรียนนักศึกษาแต่มันก็มาโดนแบบนี้อีกทุกคนนุดาวไม่เข้าใจแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะ ใครพอจะมีวิธีให้คำแนะนำนุดาวได้ไหมอ่ะซึ่งเรื่องที่คลิปนั้นนุดาวก็บอกแบบอยากให้คนเราแบบมาศึกษาที่ไทยได้นะถ้าใครไม่มีโอกาสอะไรเงี้ยหรือคนที่มาทำงานในประเทศไทยอยากเรียนกศน.อะไรเงี้ย แต่มันก็แบบโดนหมดเลยทุกคน ทำไมอ่ะ อวยไทยก็ผิดเหรอหรือว่ายังไงอ่ะพูดความจริงเหรอไม่ก็ผิดเหรอหรือว่ายังไงอ่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีหลายคลิปมากค่ะทุกคนที่หนูดาวเอาลงไปทุกคนเชื่อไหมคะว่าบางคลิปที่หนูดาวลงไปที่แบบคนดูเยอะๆบางที1ชั่วโมง2ชั่วโมงคนดู 30,000 ก็โดนนะคะหนูดาวบอกเลยนะคะว่าบางครั้งมันก็ไม่ได้ใช่ว่าเราอยากได้เงินนะทุกคนแต่มันคือความภาคภูมิใจของเราว่า คลิปเรามันมีคนดูหลายหรือว่าหลายหมื่นวิวหรือว่าหลายแสนนะคะทุกคนคือมันก็อยากจะเก็บไว้ แต่เราก็โดนตลอดเลยอ่ะซึ่งมันก็เสียใจแล้วก็ช้ำใจมากๆเลยอ่ะ มันเสียใจทุกคนมันไม่รู้จะหาคำอธิบายคำเสียใจมาจากไหนคือมันเกินคำว่าเสียใจมากๆ
ค่ะ ก็น่าเห็นใจน้องนุชดาวมากๆเลยนะคะ ซึ่งคลิปแต่ละคลิปที่ยูทูบเบอร์ทุกคนทำออกมาทุกคนตั้งใจนะคะ ทุกคนทุ่มเทแรงกายและแรงใจเพื่อให้คลิปออกมาดีนะคะ พี่น้องอย่ากลั่นแกล้งกันเลยนะคะ ก็ขอให้มีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกของเราทุกท่านด้วยนะคะ การทำ YouTube เราต้องการสื่อให้ทุกคนเห็นว่า เรามีความขยันหมั่นเพียรเพียงใดนะคะ กว่าจะทำคลิปออกมาได้แต่ละคลิป มันต้องใช้เวลาใช้สมองใช้ความอดทนนะคะ เพราะฉะนั้น การที่เราเป็นยูทูบเบอร์และพยายามสร้างสรรค์ผลงาน ก็อย่าได้รังแกกันเลยนะคะ โปรดเข้าใจว่าคนที่ทำ YouTube เป็นคนที่ตั้งใจขยันอดทนนะคะ คลิปนี้สมสมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับสมสมพาเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ